โอเคก็สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอน แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับบัญชีที่ติด Whatapp นะครับไม่ว่าจะเป็นลองบนMeta AI แล้วนะครับลองยืนยันเปลี่ยนข้อมูลแล้วอะไรก็แล้วนะครับก็กดรับเพจไม่ได้สักทีนะครับก็เป็นปัญหากันทั่วหน้านะครับเพราะFacebook นะครับได้อัปเดตนะครับเหมือน บังคับนะครับให้เราเนี่ยเอาเบอร์ของเรานะครับเชื่อมกับเฟซแล้วก็เอาไปผูกกับ Whatapp นะครับพูดง่ายๆครับนั่นก็คือบังคับให้เล่น Whatapp นั่นเองครับ แต่ทีนี้นะครับเราไม่ได้เล่นนะครับ มันจะเสียเวลานะครับทำการผูกนั่นผูกนี่นะฮะ ผมมายกตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับ กรณีที่คุณเอาบัญชีหลักนะครับ แล้วก็ทำการโอนมาสู่บัญชีที่จะยิงโฆษณานะครับ แล้วก็มันจะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะครับว่า ได้ทำการเชิญนะครับ กดยอมรับเข้ามา มันติด Whatapp แบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณมี Hotmail นะครับ ก็สามารถเรียก Hotmail ได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เป็นบัญชีที่ซื้อมานะครับ แล้วก็เบอร์โทรของเรา ไม่ผูกกับ Whatapp แล้วก็เราก็ไม่ทราบเบอร์ด้วยนะครับ ก็ถ้าคุณนะครับมีเบอร์นะครับ แล้วก็ไปแก้ไขตั้งค่าเปลี่ยน ลบเบอร์เดิมนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์ของคุณได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากคุณเชื่อมเพจเสร็จปุ๊บแล้วก็จะไปทำการลบเบอร์เดิมออกก็ย่อมได้นะครับ แต่ในคลิปนี้นะฮะหากคุณไม่มีเบอร์นะครับในการเปลี่ยน ลองมาดูที่ว่ามีวิธีแก้ไขแบบไหนได้นะครับ ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับบัญชีหลักนะครับ เชื่อมเพจไปแล้วไม่ได้นะผมก็จะไปที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ ก็พูดง่ายๆเลยนะครับเราจะไปสร้างบัญชีธุรกิจนะครับ แล้วก็เพื่อเอาเพจเชื่อม ใน BM นะครับ หรือว่า BU บัญชีธุรกิจ แล้วก็ทำการโอนให้สิทธิ์นะครับ ให้อีกบัญชีนะครับ มีสิทธิ์เข้ามาสู่ในบัญชีธุรกิจ แล้วเราก็รับสิทธิ์ในส่วนบัญชีธุรกิจนั้นนะครับผมมาหน้าสู่ตัวจัดการโฆษณานะครับแล้วเลือกคำว่าการตั้งค่าธุรกิจครับเมื่อเรามาสู่หน้าตัวจัดการธุรกิจนะครับ ปกตินะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าหากเป็นบัญชีเก่านะครับ มันจะเด้งไปสู่หน้าสร้างบัญชีธุรกิจเลยนะครับ แต่ตอนนี้ Facebook มันอัปเดตใหม่นะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ก็ยังงงเฮ้ยเราจะไปสร้างหน้าบัญชีธุรกิจได้อย่างไรนะครับ มันมี tick อยู่ตรงนี้ครับ มันจะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันย้ายมาสู่ปลดล็อกนะครับ feature ด้วย portfolio ธุรกิจนะครับ เมื่อก่อนมันชื่อแค่Manager Business นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นชื่อ Portfolio ธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มากดเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการกดสร้างแฟ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อพอร์ต ชื่อบัญชีธุรกิจครับ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลไปนะครับ แล้วก็อีเมลของเราครับ ทีนี้เราสร้างไปเสร็จนะครับ เราก็เลือกเพจที่เราจะโอนให้กับ อีกบัญชีได้เลยนะครับในส่วนของข้อนี้นะครับ ก็เพิ่ม อีเมลนะครับของบัญชีที่เราจะรับนะครับ เพื่อเพิ่มเมลเสร็จไปนะครับ ก็เลือกเป็นจะให้สิทธิ์เป็นผู้ดูแลเพจ แล้วก็เป็นผู้ดูแลบัญชีธุรกิจหรือเปล่านะครับกดถัดไปนะครับ ยืนยันไปก่อนเมื่อสร้างเสร็จนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ ให้มาเลือกบัญชีของเรานะครับ ที่เราสร้างนะฮะ ผมได้ทำการสร้างตัวกลางนี้มานะครับ ก็เลือกคำว่าการตั้งค่าธุรกิจครับ มันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้เลยนะครับ แล้วก็เอาอีเมลนะครับ ที่เราส่งไป สู่บัญชีที่เราจะให้สิทธิ์ควบคุมเพจนะครับ อีเมลมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ อีเมลรับบัญชีธุรกิจหรือว่ารับเพจเนี่ยมันไม่มีในส่วนของอีเมลมานะครับ เราสามารถใช้อีเมลหลักของเราใส่ได้นะครับ เมื่ออีเมลเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทำการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็คัดลอกที่อยู่ลิงก์ครับ แล้วก็ไปส่งให้กับบัญชีเฟซนะครับ ที่เราจะทำการรับเพจทำการกดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปได้เลยครับมันจะขึ้นว่าไม่มีเพจนะครับ เราไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วไปดูเพจนะฮะ ชื่อของเราไม่ขึ้นนะครับ ก็กดกำหนดผู้คนนะครับ แล้วก็ ติ๊กถูกนะครับ ชื่อของเรา แล้วก็กดกำหนดครับ เพิ่มสิทธิ์ให้ทั้งหมดนะฮะเพียงแค่นี้ครับ คุณก็ได้รับเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดดูเพจนะครับ กด สลับใช้งานเพจได้เลยนะฮะนี่ผม test ไปทั้งหมด2เพจนะครับ ก็ได้รับทั้งหมดนะครับ ทีนี้คุณจะเอาผู้ดูแลก่อนหน้านั้นนะครับ ออกจากเพจทำยังไงนะก็ง่ายๆเลยก็ไปกลับมาที่บัญชีธุรกิจนะครับ แล้วก็ทำการลบคนนี้ออกก็กดตัวถังขยะออกนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้สิทธิ์ทางคนที่โอนเพจเข้ามาควบคุมในบัญชีธุรกิจนี้ได้ ก็ทำการกด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วกด ลบออกจาก portfolio ของนั้นๆนะครับเท่ากับว่าเราจะได้ทั้งบัญชีธุรกิจนะครับ แล้วก็ได้เพจไปในตัวนะครับ ก็ถ้าหากคุณซื้อมานะครับ ก็อยู่ที่คุณ พูดคุยกับเจ้าของ บัญชีธุรกิจนะครับ ผมลืมแจ้งไปนะครับ ว่ากรณีที่เราได้รับเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไว้นะครับเผื่ออนาคตนะครับบัญชีธุรกิจเนี่ยอาจถูกปิดไปนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เพิ่มอีเมลสำรองไว้นะครับก็อีเมลสำรองนะฮะนี่ผมยกตัวอย่างให้คุณดูนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับสิทธิ์การเข้าถึงชั่วคราวนะครับ เป็นหมดอายุ ในการเชิญนะฮะของเราจะไม่กรอกนะครับ แล้วก็สิทธิ์ควบคุมบัญชีธุรกิจนะครับ ก็เพิ่มสิทธิ์ให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการเลือกเพจนะครับ แล้วก็ทุกอย่าง แล้วก็กดส่งคำเชิญเข้าไปนะครับ เมื่อคุณนะครับใส่อีเมลสำรองไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีอีเมลขึ้นเหมือนที่เรากดรับเพจมานั่นเองครับยกตัวอย่างถ้าหากมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คลิกขวานะครับ คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับเอาไปใส่ในส่วนของบัญชีเฟซสำรองไว้ได้นะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับ คัดลอกลิงก์ที่อยู่นะครับ เราจะได้ URL แบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการเก็บเอาไว้Notepad นะครับ เผื่อวันหน้าเนี่ยบัญชีนี้นะครับ สมมุติว่ามันเข้าบัญชีธุรกิจไม่ได้นะครับ เราก็สามารถเอาลิงก์เนี่ยเอาไปทำการเชื่อมให้กับ อีกบัญชีใหม่ได้นั่นเองครับ เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับกันพลาดนะฮะ ถ้าหากท่านใดสนใจบัญชีต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ fbgiy.com นะครับ มีบัญชีต่างๆ มากมายให้คุณได้เลือกเลยนะครับ ยังไงก็เข้ามาลองสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดี